สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับสำหรับวิธีการใช้โทรศัพท์1เครื่องแต่เราจะใช้บัญชี gwallet 2 บัญชีนะครับเราจะใช้แอปเป๋าตัง2แอปเป๋าตังนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำแอปเป๋าตังเวอร์ชั่นเก่ามันสามารถทำได้โดยที่แอปเป๋าตัง1แอปเป๋าตังสามารถสลับบัญชี gwallet ได้เลยนะครับ อันนั้นคืออันเก่ามันสามารถทำได้แต่อันใหม่นี้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับก็คือแอปเป๋าตังแล้วก็บัญชี gwallet มันคืออันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสลับแค่บัญชี gwallet ไม่ได้เราต้องสลับทั้งแอปเป๋าตังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าวิธีการต้องทำอย่างไรนะครับโดยที่วันนี้นะครับผมขออนุญาต ยกเคสนี้มาเป็นตัวอย่างก่อน เดี๋ยวผมอัดหน้าจอให้ดูนะ อันนี้จะเป็นเคสตัวอย่างที่ผมจะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ใช้ บัญชี gwallet ใช้แอปเป๋าตังของผมอยู่นะครับแล้วผมก็จะเอาของนัดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญนัดเข้ามา ของนัดเข้ามาใช้ในเครื่องนี้นั่น แปลว่านะครับบัญชี gwallet หรือแอปเป๋าตังของผมต้องโดนลบออกไปนะครับเพราะมันไม่สามารถใช้พร้อมกัน2เครื่องได้มันจะสามารถใช้ได้ทีละบัญชีทีละแอปเป๋าตังเนาะท่านผู้ชมพอเข้าใจใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการกันเลยนะครับจะได้เห็นภาพจริงๆไป นี่นะครับตอนนี้นัดก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เราจะเอาสิทธิ์ของนัดมาใช้กับเครื่องของผมนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องของผมก็ยังเป็นบัญชีของผมนะครับวิธีการก็ต้องลบแอปนะครับต้องลบแอปเป๋าตังออกจากเครื่องของผมไปนะครับ เพราะว่า เป๋าตังไหนบัญชี gwallet ก็ต้องเป็นบัญชี gwallet นั้นครับเปลี่ยนแล้วลบออกครับ ลบออกแล้วทีนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาใหม่ครับ เป๋าตัง ติดตั้ง มันจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับจะหลายขั้นตอนกว่าคลิปเก่าคลิปเก่ามันทำง่าย นี่นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาใหม่แล้วเนาะเราก็ทำการเปิดเข้าไปครับ แล้วก็กดยินยอมกดยืนยันนะครับเหมือนเข้าใช้ใหม่เลยถ่ายรูปบัตรนะครับแนะนำพื้นหลังสีดำนะครับมันจะได้ชัด มันจะได้โฟกัส แล้วก็กดถ่ายเข้าไป มันบอกว่าไม่ใช่บัตรประชาชนเว้ยเอามือออก แล้วก็ใส่เบอร์มือถือครับเบอร์มือถือตัวนี้เป็นเบอร์นัดเบอร์อะไร เบอร์ที่ลงทะเบียนอ่ะ
085
เดี๋ยว กดเอง ผมอัดหน้าจอยังวะอัดแล้ว เสร็จแล้วกดถัดไป แล้วก็ กรอก OTP ครับเดี๋ยวจะมี OTP ส่งไปที่เบอร์ของนัดนะครับ มาแล้วบอกมา เลย
94
94
1147
มาแล้วต่อไปใส่ชื่อนะครับคำนำหน้าชื่อก็ใส่ของนัทแล้วก็ชื่อภาษาไทย นุ รัต ถูกนะ
อืม
แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษครับ
AT
A T แล้วก็นามสกุล
A
A
U
U
double T
นี่
S A H
H A อย่างนี้เนาะ
เอ
โอเควันเดือนปีเกิด
อืม
8พศ แล้วก็เลขหลังบัตร
JT
อย่าพูดสิเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ยิน
เหรอ
<laughs> ถูกต้องนะ
อืม
โอเคนะครับข้อมูลกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับกรอกตามที่เขาให้กรอกนะจากนั้นกดถัดไป เขาจะถามว่าจะยืนยันด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหรือสแกนใบหน้านะครับซึ่งเราจะใช้การสแกนใบหน้านะครับ ต่อไปจะสแกนใบหน้าของนัด ของคนที่ได้รับสิทธิ์ของคนที่จะเอาสิทธิ์เข้ามานะครับ ตั้งค่าพินนะครับตั้งค่าพินตัวนี้เราสามารถตั้งใหม่ได้เลยนะครับของนัดจะใช้เป็น 22222 แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ใช้ในกรณีที่ลืม รหัสแอปเป๋าตังก็ได้นะครับวิธีนี้จะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะ นะครับต่อไปนะครับกดเปิดใช้งานการสแกนลายนิ้วมือด้วย ถ้าใครไม่ต้องการก็ไม่ต้องกดตามผมนะครับแต่อันนี้ต้องการด้วย นะครับ พอเข้าแอป เป๋าตังสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้เข้าสำเร็จแล้ว gwallet ก็เข้าสำเร็จเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับอันนี้เคสของผม2คนผมได้เข้าออก เป๋าตังบ่อยเนาะผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลที่อยู่ตามบัตรประชาชนที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็สถานที่ทำงานแล้วก็เงินเดือนที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะพวกนั้นอ่ะผมกรอกหมดแล้วสำหรับใครที่ทำใหม่ จะต้องลงชื่อเข้าใช้ gwallet นะครับซึ่งการลงชื่อเข้าใช้ gwallet ใหม่เนี่ยมันจะมีข้อมูลให้กรอกท่านผู้ชมก็กรอกตามเขาที่เขาให้กรอกเนาะ วันนั้นข้อมูลมันค่อนข้างเยอะเนาะที่เราทำคลิปไปนะครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เข้าแอปเป๋าตังได้ นั่นแปลว่าเข้า gwallet ได้เหมือนกันสำหรับเคสที่เคยกรอกไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าเข้าได้จริงๆ กดไปที่ gwallet นี่นะครับชื่ออนุรัตน์อุทาเลยเป็นสิทธิ์ของนัทนะครับนี่มีสตังค์อยู่0 บาทแล้วก็รอใช้สิทธิ์คนละครึ่งเลยเวลาผมจะใช้สิทธิ์ของนัทผมก็ใช้ได้แล้ว <laughs> ก็นี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับว่าท่านผู้ชมจะใช้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้อย่างไรเนาะ แต่ผมขอบอกก่อนนะนัทที่เราไปเจอเมื่อวานมันเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าผมอยากเอาสิทธิ์ของผมกลับคืนโทรศัพท์เนี่ยในวันนี้เราทำไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เราสลับสิทธิ์ได้แค่
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งต่อ1วัน
ใช่
ถ้าเกิดผมอยากเอาสิทธิ์ของผมเข้าไปคืนผมต้องรอพรุ่งนี้อันนี้จากที่ผมทดลองมาเองนะ เนาะเมื่อวานที่เราทดลองกัน โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วเนาะสาธิตได้ดูแล้ว
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
<laughs>